สวัสดีค่ะ INKEY'S BOOKPACKER ค่ะ วันนี้นะคะอิงก็จะมารีวิวสรุปความเสียหายนะคะ ที่อิงไปโดนมานะคะ จากงานหนังสือนะคะ เดือนมีนา 2567 นะคะธีมของงานหนังสือรอบนี้ชื่อว่า Booklympics นะคะ ก็แบบ อ่านมาราธอน ช็อปมาราธอน ดองมาราธอนอะไรแบบนี้นะคะ อ่ะมาดูกันนะคะว่าอิงนะคะได้เสียเงินไปกับอะไรบ้าง จะบอกว่าจริงๆ รอบนี้ถือว่าเสียเงินไปน้อยกว่าที่คิดมากนะคะ เพราะว่าคืออิงไปมาเนี่ยอิงก็ได้ไปวันอาทิตย์แรกๆเนาะแต่ว่าบรรยากาศอะคือด้วยความที่เขาจัดงานและบูธมันค่อนข้างห่างกันนะคะ มันก็เลยทำให้แบบมีช่องเดินเยอะขึ้นแหละ ไม่รู้ว่ารู้สึกไปเองว่าคนน้อยลงหรือเปล่า แต่ว่ามีช่องให้เดินเยอะขึ้น แล้วก็อาจจะไม่ได้เบียดเสียดกันขนาดนั้น คืออิงอ่ะก็ตั้งใจว่าไปวันอาทิตย์ แต่ว่าจะไปเวลาที่คนแบบไม่ได้หนาแน่นมากอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ รอบนี้เนี่ยอิงก็คือโบกมือลาให้กับกิจกรรมบนเวทีต่างๆเลยนะคะ จริงๆอ่ะมีนักเขียนน่าสนใจเยอะ แต่ว่าด้วยตารางเวลาแล้วนะคะ ก็เลยไม่สามารถที่จะแบบparticipate อยู่ในงานในช่วงที่นักเขียนที่เราชอบเนี่ย หรือว่านักแปลที่เราชอบเนี่ยไปได้นะคะ ก็เลยทำใจเอาเป็นว่ามาดูกันนะคะว่าอิงนะคะได้โดนอะไรไปบ้างจากงานหนังสือมีนา 67 Booklympics รอบนี้ค่ะ เล่มแรกนะคะทดานเล่มนี้ค่ะ ชื่อว่าปฏิบัติการผ่าสมองไอน์สไตน์นะคะ เล่มนี้จากสำนักพิมพ์และนักเขียนที่ชื่อเดียวกันก็คือวินเลียวารินค่ะ คือจริงๆเขามี 2 เล่มที่อิงคิดว่าเป็นซีรีส์นี้ก็คืออีกเล่มหนึ่งคือสตีฟ จ็อบส์นะคะ แต่ว่าอิงเปิดดูแล้วเนี่ยอิงอาจจะไม่ได้มีpassion กับสตีฟ จ็อบส์มาก แต่ว่าอิงเป็นคนที่ชอบไอน์สไตน์มากนะคะ แล้วก็คือด้านในเนี่ยก็คือบอกเล่าคล้ายๆกับเรื่องราวชีวประวัติไอน์สไตน์นิดนึง แล้วก็อาจจะอย่างที่บอกคือผ่าสมองไอน์สไตน์เนาะอยากจะเอาศึกษาเรียนรู้แนวคิดหรือว่าไอเดียความคิดของไอน์สไตน์นะคะ อิงก็เลยคิดว่าเล่มนี้ น่าสนใจ แล้วก็ปกติเนี่ยนวินแกก็เป็นคนที่เขียนแบบสรุปเรื่องอะไรเงี้ยนะคะ ได้ค่อนข้างดีนะคะ อิงก็เลยซื้อมา 1 เล่มถือว่าน้อยมากนะคะ ปกติถ้าสำนักพิมพ์วิลเลียวารินเนี่ยอิงก็จะซื้อหลายเล่มโดยเฉพาะเซตพุ่มรักพันสิงห์เนาะเอาเป็นว่าโดนมา 1 เล่มถ้วนนะคะ จากสำนักพิมพ์วิลเลียวารินเล่มนี้ค่ะ เล่มต่อไปนะคะเป็นเล่มที่เล็งมานะคะ ก่อนงานอีกนะคะแล้วคิดว่าตั้งใจว่าจะไปโดนจากที่งานค่ะ เล่มนี้ค่ะ thelostforest นะคะ เล่มนี้เป็นพูดถึงเรื่องราวของประวัติศาสตร์เกี่ยวกับ สิ่งแวดล้อม ป่าไม้ ทรัพยากรอะไรอย่างเงี้ยนะคะของไทย ผู้เขียนก็คือคุณวันชัยตันนะคะ วันชัยตันติวิทยาพิทักษ์นั่นเอง ก็คือคนที่เขียนหนังสือ The Last Hero ที่เป็นเกี่ยวกับชีวประวัติของคุณสืบนะคะเสถียรนะคะ ก็เป็นพี่ที่เป็นคนสนิทของคุณสืบ แล้วก็เป็นคนที่คลุกคลีกับวงการทรัพยากร วงการป่าไม้ของไทยนะคะ ก็เชื่อว่าจะนำเสนอนะคะ มุมมองที่เกี่ยวกับเรื่องป่าไม้ หรือว่าสัตว์ป่าเนี่ยที่อิงเองก็ให้ความสนใจอยู่เนาะก็คิดว่าเล่มนี้น่าจะแบบเป็นเล่มที่น่าสนใจมากๆนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็อย่างที่บอกว่าพี่วันชัยตันเนี่ยแกเป็นคนแบบคลุกคลีกับวงการนั้น ก็คิดว่าจะได้รับข้อมูล insight ใดๆที่ดีนะคะ เกี่ยวกับป่าไม้นะคะ จากเล่มนี้ค่ะ thelostforest ค่ะ เล่มต่อไปนะคะ นี่ค่ะ ป่วนปุย เล่มนี้นะคะ อิงเจอจากเพจ WiTcast นะคะ ของพี่แทนไทยประเสริฐกุล เพราะว่าเล่มนี้พี่แทนไทยเป็นคนแปลนะคะชื่อภาษาอังกฤษคือ Fuss When Nature Breaks the Law นะคะ ป่วนปุยเมื่อธรรมชาติทำผิดกฎมนุษย์ค่ะ คือพี่แทนเนี่ยจะโดดเด่นเกี่ยวกับเรื่องของแกเป็นด็อกเตอร์ของชีววิทยาใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องป่วนปุยเนี่ยก็อาจจะเล่าเรื่องเกี่ยวกับพวกแบบสัตว์ป่าน่ารักที่แบบมา disrupt อะไรแบบนี้คืออิงแอบเปิดดูนะคะ ก็คือมีความแบบป่วนๆจากเราสรรพสัตว์เนี่ยมากมายอะไรเงี้ยอิงก็เลยคิดว่าเล่มเนี้ยน่าจะแบบน่าสนใจน่ารักแล้วพี่แทนก็น่าจะแปลได้แบบสนุกสนานตามสไตล์แกด้วยนะคะ แล้วก็เป็นเล่มใหม่ที่ออกจากงานหนังสือในครั้งนี้ด้วยนะคะ กับเล่มนี้ป่วนปุยค่ะ เล่มถัดมานะคะ นี่ค่ะ untitledcase นะคะ เล่มใหม่สีม่วงนะคะ ชื่อหมวดเล่มนี้ว่า Sick Sense Sick แบบป่วยนะคะ Sick Sense สัมผัสที่โหดค่ะ เล่มนี้เนี่ยจริงๆ untitledcase เนี่ยมันมีมาแล้ว 2 เล่มเนาะคือแดงกับเขียวใช่ไหมคะ เป็นของ ชาวแก๊ง Salmon Podcast นะคะ ที่อิงอ่านไป 2 เล่ม แล้วก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับคดีทางจิตวิทยาเนาะเป็นคดีเกี่ยวกับอาชญากรรมที่เกิดจาก ฆาตกรจิตวิทยาอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วเขาก็มานั่งแบบเอาวิเคราะห์พฤติกรรมนะคะของฆาตกรเหล่านั้นว่าเกิดขึ้นจากอะไรเติบโตมาเพราะยังไงถึงได้แบบมีพฤติกรรมถึงไปได้ทำคดีฆาตกรรมแบบนั้นอะไรแบบนี้นะคะ เป็นคดีแปลกๆที่ นำมานำเสนอ แล้วก็เล่มนี้ก็เป็นเล่มที่ 3 ที่ออกมาจริงๆเล่มนี้ก็ถือว่าบางกว่าเพื่อนๆอีก 2 เล่มนะคะ ก็เป็นเล่มที่ภาคต่อกันนะคะ น่าสนใจมาก เดี๋ยวถ้าอิงอ่านเล่มนี้จบนะคะ อิงก็คิดว่าจะมารีวิวรวมกันนะคะของ untitledcase เนี่ย3เล่มรวมกันไปเลยนะคะ เดี๋ยวรออ่านจบนะคะ แล้วรอรีวิวจากอิงด้วยค่ะ เล่มนี้ untitledcase Six Sense สัมผัสที่โหดค่ะ เล่มถัดไปนะคะ นี่ค่ะ คือเล่มนี้เนี่ย บอกตรงนะคะ เกิดจากการที่อิงได้พยายามนะคะ ที่จะเดินเดินซื้อให้ครบ 1,000 บาท เพื่อจะได้กระเป๋านะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอิงก็เลยแบบมีความเดินคุ้ยหาประมาณหนึ่งว่าแบบเอ้ยมีอันไหนที่เราอ่ะอยากจะซื้อโดยที่ไม่ต้องพยายามไหม ไม่ต้องขุดไหมแบบเอ้ยมันมีเล่มไหนที่มันจะเรา passion จริงๆที่อยากจะซื้ออะไรแบบนี้นะคะ ปรากฏว่าในความพยายามนั้นนะคะ ก็ได้เจอเล่มที่เราชอบค่ะ เล่มนี้ เขียนโดยดร.นำชัย ชีววิวัฒน์นะคะ ชื่อว่า 543 BC ปวงเมธีแห่งอารยการนี่ค่ะ ก็คือเหมือนกับเป็น เล่าเรื่องราวนะคะ เกี่ยวกับ ยุครุ่งเรืองของมนุษย์ตั้งแต่ก่อนอะไรเงี้ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับประวัติศาสตร์เนาะของดร.นำชัยก็เลยคิดว่าเท่าที่เปิดอ่านดูแล้วนะคะ หรือว่าอ่านจากแบบโปรยหลังแล้วเนี่ยก็จะมีเรื่องที่แบบเกี่ยวกับนักปรัชญาต่างๆ เรื่องที่เกี่ยวกับอดีตต่างๆ คือหลักๆเป็นเรื่องเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ค่ะ อิงก็เลยคิดว่าน่าจะน่าสนใจแล้วเราก็สนใจเรื่องแบบนี้อยู่แล้วด้วยนะคะ ว่าที่มาที่ไปของแต่ละยุคเป็นยังไงมีมุมมองยังไงนะคะอาจารย์นำชัยปกติแกก็เป็นคนที่เขียนหนังสือค่อนข้างเก่งด้วย ก็เลยสนใจเล่มนี้โดนมานะคะ เป็นเล่มที่อยู่นอกสายตาแต่ว่าไปเจอที่งานก็เลยชอบนะคะ 543 BC ปวงเมธี แห่งอารยการค่ะ สิ่งที่โดนมาจากงานหนังสือนะคะ จริงๆก็คือมีแค่ 5 เล่ม แต่อิงอยากจะแนะนำอีกเล่มหนึ่งเพิ่มเติมคือเล่มนี้ค่ะ ชื่อว่าไม่มีครั้งสุดท้ายสำหรับโอกาสนะคะ เล่มนี้งานจากพี่ตุ้มสรกลนะคะ หรือว่าหนุ่มเมืองจันท์นั่นเอง เล่มนี้ก็คือออกใหม่ในงานหนังสือเช่นกันนะคะ แล้วก็เล่มนี้อิงได้รับสมนาคุณนะคะ book support มาจากสำนักพิมพ์มติชนนะคะ ก็เลยอยากจะมาสนับสนุนนะคะ ให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ ได้อ่านเช่นกัน คือก่อนหน้านี้อิงเคยได้เล่มไม่มีใครที่ไร้ค่ามาแล้วนะคะ แล้วอิงอ่านแล้วอิงก็รู้สึกว่าให้กำลังใจได้ดีเลย เล่มนี้นะคะ ก็เชื่อว่าน่าจะมาแนวเดียวกัน แล้วก็ปกติพี่ตุ้มแกก็เป็นคนที่เขียนแนวสบายๆอะไรเงี้ยอยู่แล้วนะคะ ก็คิดว่าเล่มนี้เนี่ย ใครที่ชื่นชอบงานของคุณหนุ่มเมืองจันท์นะคะ อยู่แล้วก็สามารถไปหาซื้อกันได้ที่สำนักพิมพ์มติชนค่ะ ขอขอบคุณมติชนด้วยนะคะ ที่ส่งเล่มนี้มาให้อิงค่ะ ขอบคุณค่ะ อย่างที่บอกว่านะคะมติชนเนี่ยก็คือถ้าซื้อครบ 1,000 บาทนะคะ ก็จะได้ถุงผ้าถุงใหญ่ 1 ใบ ความที่ตอนแรกเนี่ยอิงเนี่ยตั้งใจจะซื้อแค่ป่วนปุยกับ thelostforest ใช่ไหมคะ เพราะว่าแบบโอเคออกใหม่ในงานแล้วก็เป็น 2 เล่มที่ปิ๊ง ก็เลยทำให้ต้องงอก 543bc กับ untitledcase ซึ่งจริงๆเป็นของ Salmon Book นะคะ แต่ว่าอิงซื้อมาจากมติชนนะคะ เพื่อที่จะหวังผลสิ่งนี้ค่ะคุณ นี่ค่ะ ถุงผ้า ใบใหญ่ ใหญ่มาก ใหญ่จริงๆ นี่ค่ะ ถุงผ้าที่ได้มาจาก การซื้อครบ 1,000 บาทของมติชนใหญ่นะคะ เห็นไหมคะ ใส่หัวเองเข้าไปได้นะคะ ก็ มีเป็นแนวแบบเนื่องจากว่ามติชนธีมรอบนี้นะคะ คืออ่านเอาฤกษ์เนาะ ก็แกก็จะมาด้วยถุงผ้าที่มากับธีมราศีแต่ละเดือนค่ะ อิงอ่ะไม่ได้เกิดราศีนี้นะคะ แต่อิงชอบสีม่วง อิงก็เลยแบบอ่ะโอเค ซื้อตามลายที่เลือกตามลายที่ชอบก็แล้วกันนะคะ ก็เลยได้ลายนี้มานะคะ ก็ใครที่อยากได้ถุงผ้าใบใหญ่นะคะ แบบ แพ้ทาสการตลาดแบบอิงนะคะ <laughs> ก็สามารถหาซื้อได้ที่สำนักพิมพ์มติชนนะคะ แล้วก็ทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็น สรรพสิ่งทั้งมวลนะคะ ที่อิงไปโดนมานะคะ จากงานหนังสือรอบนี้นะคะ ใครที่สนใจก็ไปหาซื้อตามกันได้นะคะ อิงเชื่อว่าหลังงานหนังสือนะคะ ก็ยังมีออนไลน์ แล้วก็มีหลาย ๆ ที่ต่างๆ ที่ยังวางขายกันอยู่นะคะ ก็หมดนี้ก็คือสรุปความเสียหายจากงานหนังสือเดือนมีนาคม 2567 จาก INKEY BOOKPACKER ค่ะ ก็ก่อนจากกันไปนะคะ ใครที่ชื่นชอบคอนเทนต์ของอิงนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดทุกอย่างที่มี <laughs> นะคะ ติดตามกันได้ทุกช่องทางนะคะ IG Facebook แล้วก็ YouTube INKEY's BOOKPACKER ค่ะ รอบหน้าอิงจะมารีวิวอะไรให้ฟังก็ฝากติดตามด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายนะคะ